สายสิริวิทย์ เวลานี้อาจารย์ในคณะสื่อสารมวลชนที่เกษียณไปแล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีหลายๆท่านนะ อย่างเช่นอาจารย์ยุพาสุภากุลก็ก็สุขภาพไม่ดีเลยได้ข่าวว่า เดินไม่ได้เป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกเราก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้อาจารย์หายวันหายคืนด้วย นะทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขอให้ทุกคนที่มาประชุมในที่นี้นะมีความสุข มีความเจริญ ขอพลานุภาพของ องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะจงคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ และประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคลทั้งสิ้นนะให้มีสติปัญญา และที่สำคัญคืออย่าประมาทในชีวิตทุกคนกำลังเดินทางไปสู่ความชราด้วยกันเพราะนั้น จงตั้งตน อยู่ในความไม่ประมาทเถิดแล้วท่านจะประสบกับสิ่งที่ดีงามยิ่งยิ่งขึ้น และก็ขอให้ทุกคนโชคดีจนกว่าเราจะพบกันอีก สวัสดีครับ